รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพิ่งจะรู้ว่ามีนางฟ้าที่อยู่ในที่ทำงาน เปลี่ยนโลกนี้ให้มีสีสันจนอยากจะขอมองนานๆ
ว่านธนกฤษได้เงินเดือน 10,000 บาทจากแม่
ใช่ครับ
โฟกัสพี่ถามหน่อยสิว่าเราเคยมีแอบคิดเสียใจในสิ่งที่เราทำไปไหมตอนที่เราออกคลิปนั้น
ตอนนั้นเหรอคะ
หรือให้ย้อนไปเราอยากแก้ไขอะไรไหม
ก็คงยังทำเหมือนเดิมอยู่ค่ะ
และนี่คือความสนุกสนานของค่ำคืนนี้ เชิญพบกับดีเจรับเชิญของเราดีเจออชเชอร์และพิธีกรคนสวยคุณกาละแม
ฮัลโหล
พัชรศรี เบญจมา
สวัสดีค่ะ
ศ
ดีดีไล่แวนออกไปแล้วค่ะคุณผู้ชม ล้อเล่น อีแวนเดี๋ยวนี้มันโด่งดังนะคุณผู้ชมเป็นเล่นหนังเล่นละคร มีคิวรายการไม่มา เดี๋ยวถ้าโดดอีกไล่มันออกเลยค่ะ แต่ก็ดีได้ดีเจใหม่หน้าตาหล่อขอต้อนรับดีเจออฟเชอร์ค่ะ ดีดีมีแฟนหรือยัง มีแล้ว ทำไมไม่สัมภาษณ์มาให้ดีวะเนี่ยฮะ คงจะอยู่กับเราไม่นาน เอาล่ะพูดเรื่องงานกันดีกว่า ฮ่าอ่ะคุณคะผู้ชายนะคะก็อย่างนี้แหละค่ะมีฟงมีแฟนกันไปหมดแล้วพูดกันถึงเรื่องหมาดีกว่า เกี่ยวข้องกันไหม คนเขียนผู้ชายเร็วกว่าหมาและไม่ได้มาจากดาวอังคารทุกวันนี้หมานี่เป็นหมาเซเลบกันหลายตัวนะคะคุณวันนี้นะมีหมาเซเลบแต่เป็นเซเลบอยู่ในเมืองไทย เอกลักษณ์ของนางนะคือถ่ายปุ๊บยิ้มปั๊บ ดูรูป นางชื่อว่ากลูต้าดูสิ ขวัญใจคนรักสุนัขค่ะคุณเอาเจอกันเลยดีกว่าค่ะกลูต้าน้องยอดเลี้ยงส้มค่ะ กลูต้าตื่นตกใจ แล้วกรี๊ดให้นางดังไปหน่อยนิดนึง ไหนเล่าหน่อยยอดกับส้มกลูต้านี่ยังไงไปได้มาเจออะไรยังไงมา
ก็คือ เขาอยู่ใต้หอครับใต้หอพักนักศึกษา
เออ
แล้วทีนี้ผมก็ตอนนั้นเขาหลงมาช่วงประมาณหลังน้ำท่วมอะครับแล
เออ้
วทีนี้ ด้วยความที่เขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนักศึกษาก็แบบมาให้ข้าวเขาเต็มเลยสภาพตอนนั้นเขาเป็นแบบ แผลเต็มตัวขี้เรื้อนผอมแห้งมาก
หมาขี้เรื้อน
อ้าวเหรอ
ใช่ครับที่เลี้ยงแล้ว กูต้าก็มีโรคโผล่ประมาณ 3-4 โรคครับ
คือ
มะเร็งปากมดลูก
หู
มดลูกอักเสบ
แล้วก็มดลูกอักเสบโรคผิวหนังต่างๆฮะ
อ่า
ช่วงนั้นผมเป็นนักศึกษาเงินเดือนเงินก็ไม่ชนแบบ
เดือนชนเดือน
เดือนชนเดือนอยู่แล้วแล้วทีนี้ไม่รู้จะทำยังไงก็มีแบบรับจ็อบถ่ายภาพรับปริญญาอยู่แล้วก็แบบ
อ๋อ
ใช้เงินตรงนั้นมารักษาบ้างแล้วก็จะมีพี่เขาที่รู้จักอะครับเขายื่นมือเข้ามาช่วยบ้าง
อ่า อ๋อก็มาช่วยกัน
ก็ได้แบบ ทำคีโมกูต้าประมาณ4
ใช่
ครั้งแล้วก็เลเซอร์ปรากฏว่ากูต้าหายครับ
โอ้โห โถ มีทั้งคีโมมีทั้งเลเซอร์
ใช่
สุดท้ายนางสู้จนหาย
ครับ ก็ยืม แบบ3 วันดี4 วันไข้ไปประมาณครึ่งปีได้ครับ
โอ้โหคุณก็
เหมือนแบบผมนึกว่าจะไม่รอดอยู่แล้วอะไรตอนนั้นครับ
นี่คือสู้ทั้งเราสู้ทั้งกูต้าเลยนะ
ครับ
สุดท้ายนางหายนางก็กลายเป็นเนี่ยขนฟูขนนิ่มมาก
<laughs>
แล้วยังไงเรื่องการถ่ายภาพกลูต้าเนี่ยมันเริ่มจากตรงไหนอะยอด
ก็คือหลังจากที่เขาหายใช่ไหมฮะ พอด้วยความที่เขาอยู่หอครับผมก็แบบ อยากพาเขาออกไปเที่ยวผมก็เลยพาไปแบบเอาขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปถ่ายรูปเอาไปตามทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นมอไซค์เอาหมาขึ้นมอไซค์
ด้วยความที่ชอบถ่ายภาพอยู่แล้วก็ snap เก็บไว้ลง Facebook
เออ
ลง Facebook เสร็จลง Facebook ตัวเองแล้วคนก็กดไลค์มากกว่ารูปผม
อ่า เออรูปหมาไลค์กว่ารูปเราอีกเออ
ใช่ ที
เออดีดี
นี้ก็เลย มันต้องสร้างแฟนเพจแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
เออมันเกินแล้วมันเกิน
ใช่
ตอนนี้คุณมีแฟนเพจที่ชื่อว่า
กูต้ากูต้าสตอรี่
กูต้าครับ
กลูต้า
ครับ
สตอรี่ตอนนี้มีคนตามแสนกว่าคน
ครับ
ขอโทษนะคะกลูต้ามีคนตามมากกว่าดิฉันค่ะ เป็นหมาสู้ชีวิตอะแล้วออกมาสวยแล้วไงอะทำไมแบบเอาคนก็ถ่ายหมาต้องเยอะแยะแต่ทำไมคนถึงรักกลูต้ากันมากขนาดนี้
ผมเอาเรื่องราวทั้งหมดนะครับไปโพสต์ลงพันทิปแล้วก็เขาก็ได้เห็นพัฒนาการของกูต้าตั้งแต่เป็นหมาขี้เลื้อนจนเป็นหมาน่ารักพอเป็นหมาน่ารักเสร็จก็
อ๋อ เออเออ
มีรูปที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอะไรคนก็เริ่มติดตามกัน
เออเออ
แล้วกูต้าเป็นด้วยความที่เขาเป็นหมาที่แบบอ่อนน้อมถ่อมตัวและยิ้มเก่งด้วยอะไรเงี้ยคนก็เลย
หมาอ่อนน้อมถ่อมตัวเป็นยังไงหมาอ่อนน้อมถ่อมตัวทำไง
หูลู่กระดิกหางแล้วแบบให้มืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือเจียมตัว
เขาจะเตรียมตัวมากเขา
เจียม
ใช่
จะทำตัวให้ตัวเล็กตลอดเขาแบบ
ตัว
นายเป็นเจ้านายฉันนะจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะ
อ๋อเป็นอย่างนั้นเราก็เลยยิ่งรักเขาเออแล้วเวลาถ่ายรูปทำไมเขายิ้มได้อ่ะ
ครับ เออ มันอยู่ที่อารมณ์เขาด้วยตอนนี้เหมือนเขาตื่นที่ด้วยครับ
อ๋อถ้าอารมณ์ดีจะยิ้มเลย
แบบในรูปเลยอะ
ใช่ครับ
อ๋อจะเป็นอย่างนี้
ใช่อัน
ใช่ค่ะ อันนี้จะปลุก
เฮ้ยเนี่ยมันยิ้มได้อะ
<laughs> ล่าสุดกูต้าก็มี Photography Exhibition ของตัวเอง
กลูต้ามีนิทรรศการภาพถ่ายของตัวเอง เหรอ
ครับ
ยังไงคุณไปจัดแสดงที่ไหนยังไงอะ
ที่ The Jam Factory คลองสานครับก็เป็นภาพที่ผมพาเขาไปทุ่งนาพาอะไรตาม
เอ็นดูอะ
<laughs> จริงๆกูต้าเขาขึ้นกล้องด้วยอ่ะอันนี้คือความชอบ
กลูต้าขึ้นกล้อง
<laughs>
หลายคำของคุณนี่ฉันชอบมากกลูต้าอ่อนน้อมถ่อมตนกลูต้าเรียบร้อยกลูต้าขึ้นกล้องนี่ส้มเขาเคยพูดอย่างนี้กับเราไหม
ไม่เคย
ไม่เคย วันนี้นะขอบคุณมากยอดกับส้มที่มาเล่าเรื่องชีวิตกลูต้าให้ฟัง สุดท้ายแล้วเราอยากรู้ว่าการที่คุณได้มีกลูต้าเข้ามาในชีวิตเนี่ย มันทำให้ชีวิตคุณเป็นยังไงบ้างอะ
มันหลายอย่างเหลือเกิน <laughs> ยกมาสักอย่างหนึ่งแล้วกันนะก็คือ เวลาผมต้องช่วงนี้ผมเพิ่งเป็นนักศึกษาเพิ่งจบใหม่แล้วก็ออกไปทำงานเนี่ย
ค่ะ
ผมความรู้สึกที่ผมได้รู้ว่าใหม่ก็คือแบบมันทำเวลามีหมามันทำให้ผมแบบอยากกลับบ้าน
เออ
เพราะว่า คิดถึงเขาอะ
เออ
นั่นแหละอยากไปเจอเขาอยากไขกุญแจเข้าไปแล้วแบบเห็นเขากระโดดใส่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือมันคือความสุขเวลา
อ๋อ
ที่เราไขประตูเข้าไปนั่นแหละครับ
โอ้โห คนไม่เลี้ยงหมาไม่รู้สึกจริงๆแต่ถ้าคนเลี้ยงหมาคุณจะเข้าใจส้มล่ะ
ก็เป็นถ้าเป็นส้มคือนิสัยเขาอะเขามีความซื่อสัตย์แล้วคือเขาไม่คิดที่จะทำร้ายใครแล้วก็เป็นคนเป็นหมาที่แบบอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักแบบเจียมเนื้อเจียมตัวตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ เออเออ
ใช่ มีความรักให้เจ้าของเสมออะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออเออ
รักแบบโดยไม่มีเงื่อนไข
ใครสนใจนะคะไปเป็นแฟนๆของกลูต้าได้เข้าไปในแฟนเพจนะคะก็เขียนว่ากลูต้า
ค่ะ
ครับ search ใน Google ก็ได้ครับว่ากลูต้าเว้นวรรคหมาเดี๋ยวก็
กลูต้าอ๋อกลูต้ายันรักหมาได้เลยหรือกลูต้าหมาหน้ายิ้มเนี่ย
ครับ
เจอเลย
ใช่ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณมากขอบคุณกลูต้ากลับบ้านแล้วกลูต้า
ตา
ลุกขึ้นดิโชว์หน่อยเร็ว
ยกไหนอุ้มดิอุ้มดิอุ้มดิเหมือนอุ้มหมู่บ้านอ่ะ อ๋ออย่างนี้เลย อ่ะไปด้วยกันเลยขอบคุณกลูต้ายอดและส้มค่ะ
ขอบคุณครับ
น่ารักเนาะอ่ะ เรื่องปัญหาหมาหมดแล้วเรียบร้อยแต่ปัญหาคนยังมีนะคะมีปัญหาปรึกษา